อัปเดตความคืบหน้าของร้านชามั้ยกำแพงเพชรทุกคนล่าสุดเลยวันนี้เวลานี้นะบัดนี้ค่ะดูอันนี้ขนหิน อันนี้ขนหินไปไว้หลังห้องน้ำใช่ไหมเธอ
ใช่
เพราะว่าเราจะเคลียร์พื้นที่กันแล้วอุ้ยมีลุ้นว่าจะทันสงกรานต์แล้ว
มีแววมีแวว
มีแววว่าทันหรือเปล่านี่ลูกค้ามารถก่อนนี่ค่ะอันนี้ขนหินไปแล้วเดี๋ยวจะทยอยขึ้นมาจากรถแมคโครมาดูตรงนี้พัดลมติดเสร็จแล้วทุกคนเย็นฉ่ำมากเมื่อกี้เขาลองเปิดพัดลมให้เราดูเอ้านี่ไงไฟติดแล้วสวยมากว่าวังทุกคนเห็นด้วยกับโคมไฟนี้หรือไม่ <laughs> กว่าจะเลือกมาได้นะ
เอาไฟดับไฟดับ
ในเอาไฟดับแล้ว ในร้านที่เราไปเลือกอ่ะมีเป็นร้อยๆโคมไฟแต่เราเลือกอันนี้
อืม
มันสวยมากนี่คุณลุงเขากำลังต่อไฟให้แล้วร้านเราก็จะติดไฟเปิดไฟได้แล้วค่ะนี่มาดูเมื่อวานเราอัปเดตเมื่อวานว่า ตรงนี้ทำอะไรนะ
จัดสวนปูหญ้า
ใช่ตรงนี้จะสวนปูหญ้าแล้วเขาก็แบบทุบๆดินตรงเนี้ยเมื่อวานเนี้ยเคลียร์เหมือนเครื่องตับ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 เขาเรียกเครื่องอะไรทุกคนรู้ไหมหนูก็ไม่รู้
ไอ้เครื่องอะไรนะเครื่อง เออ เครื่องอะไรก็ไม่รู้
เครื่องอะไรตับตับทางเนี้ยทำให้ตรงนี้เนียนนะเมื่อวานเนี้ยสวยเลยตรงนี้โหแบบอลังการหุยมาแล้วช่างทำน้ำพุของเราโอ้โหเขาฉาบแล้วข้างในเรียบร้อยวันนี้จะต้องสวยงามบุ้งปริ้งเลยแน่นอนค่ะ
ใช่ บ่อน้ำพุบ่อน้ำพุ
บ่อน้ำพุอันนี้คือบ่อน้ำพุตรงนี้จะเป็น
แท่นอนุสาวรีย์
แท่นอนุสาวรีย์พ่วงข้างดูครับผม
เดี๋ยวเขาจะใช้อะไรนะก่อรอบอ่ะ
ศิลาแรงนี่ไงตรงเนี้ยถูกไหมนี่เธอศิลาแรงกองไว้ตรงนี้แล้วเพราะว่าเราจะมีเครื่องตัดเนี่ยเห็นที่มันแดง
ใช่ ใช่ หินศิลา โหตัดซะแดงหมดแล้ว
ที่มันแดงแป๊ดแลดอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราตัดศิลาแรงนี่พัดลมเป่า
ใช่ตรงนี้เมื่อวานยังเป็นกองอยู่เลยตรงเนี้ย
อุ้ยเมื่อวานเนี้ยเห็นเมื่อวานเนี้ยมีรถไถมาไถปูนๆตรงนี้
ทีม ช่างจัดสวนทำซะเรียบเลย
พี่เฮงช่างจะสวนทำเรียบมากแต่ตอนนี้พี่เฮงขอลา3
อืม
วันเนื่องจากไปเอ้ยไม่เป็นไร
พรีเวดดิ้ง
ไม่เป็นไรอย่าไปพูดกันสิ
<laughs> ไป
แสดงความยินดีกับพี่เองด้วยนะคะไปเดี๋ยวหุยยังเดี๋ยวมันจะมีต้นไม้มาลงตรงนู้นอีกมันจะเป็นต้นโค้งๆอย่างนี้ทุกคนอย่างนี้เลยต้นน่ะเนี่ยค่ะดู
นี่ เออ
หนูบอกก่อนสวยมาก
แต่มันเป็นต้นที่ได้มายากมากไม่รู้ว่าเขาจะขายให้หรือเปล่า
ตอนที่หนูถามตอนนั้นเขาบอกไม่ขายยังไงก็ไม่ขายเพราะ
เพราะว่าเขาตั้งไว้หน้าบ้านเขาเลย
ใช่มันเป็นต้นไม้ที่ประดับบารมีบ้านเขา
ใช่แต่เราจะเอาเข้ามาให้ได้
แต่เรา จะเอาให้ได้บอกเลยอยู่ตรงนู้นทุกคนภาวนาให้หนูได้ต้นนั้นเพราะสวยมากๆใกล้เสร็จแล้วค่ะนี่เดี๋ยวจะมีละอองน้ำแบบโปรยปลายพอนั่งดูดไข่มุกใช่ไหมก็จะแบบรู้สึกฟินรู้สึกฟินมาก
ใช่ ไป เอาข้าว หมอกหมอก มีหมอกมีหมอกอ่า
มีหมอกด้วยฝากด้วยนะคะทุกคนร้านชามั้ยกำแพงเพชรใกล้จะเสร็จแล้วมารุ้นกันว่าทันหรือไม่ทันแต่เหมือนจะทันแล้วค่ะบ๊ายบายไปพร้อมกับพี่ช่างไฟไปช่วยไหมเอาเลยโอเค